รู้ไหมคะ ว่ารถที่เข้ามาใช้บริการที่ถึงแก่น ไม่ว่าจะติดตั้งฟิล์มใสกันรอย เคลือบเซรามิก ติดฟิล์มกรองแสง หรือแม้กระทั่งล้างรถ เราทำความสะอาดล้อแม็กขจัดคราบเบรกให้ทุกคันเลยนะคะ จะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ ล้อสะอาดเหมือนใหม่ในพริบตาด้วย Magic Green Cleaner ตัวจริงเรื่องทำความสะอาดล้อ น้ำยาสูตรเข้มข้นขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจด ล้างคราบฝังแน่น ร่องลึก เบรกฝุ่น pH ห้าจุดห้า อ่อนโยนต่อผิวล้อทุกชนิด ไม่เป็นกรด ปลอดภัยต่อพื้นผิว น้ำยาจะทำปฏิกิริยาขจัดคราบจนเป็นสีม่วง นอกจากนี้ยังมีสารช่วยสลายคราบฝังแน่น โดยไม่ทำร้ายพื้นผิวอีกด้วยค่ะ มั่นใจคุณภาพจาก Koch-Chemie แบรนด์ดูแลรถพรีเมียมจากเยอรมัน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ มาหาเราที่ถึงแก่นได้นะคะ